สวัสดีค่ะ วันนี้จันแจ่มสุวรรณเพ็งนักชกเหรียญทองแดงปารีสเกม สองพันยี่สิบสี่ ประเดิมเวทีครั้งแรกหลังจบโอลิมปิกด้วยการตกรอบแรกศึกชิงชนะเลิศแห่งทวีปเอเชียเจ้าตัวขอโทษแฟนมวยชาวไทย ความเคลื่อนไหวทีมมวยสากลทีมชาติไทยในการรายการชิงแชมป์เอเชียล่าสุด เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักมวยสากลทีมชาติไทยลงแข่งขันรอบ สิบหก คนมีนักชกไทยลงแข่ง สาม คู่ คู่ไฮไลท์รุ่น หกสิบหก กิโลกรัมหญิงจันแจ่มสุวรรณเพ็งนักชกสาวหล่อของไทยดีกรีเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ประเดิมสนามหลังจบโอลิมปิกเกมพบนาบากอคามิโดวานักชกอุซเบกิสถาน ผลปรากฏว่าจันแจ่มพยายามเต็มที่แล้วแต่แพ้คะแนนนักชกอุซเบกิสถาน ศูนย์ต่อห้า ตกรอบแรกอย่างน่าเสียดายค่ะ จันแจ่มกล่าวว่า ทำเต็มที่แล้วแต่ก็ยอมรับต้องกลับไปปรับปรุงเรื่องความเร็วและสปีดหมัด ที่อาจจะช้าไปหน่อยและพักนานไปหลังหมดโอลิมปิก ฝากขอโทษแฟนมวยชาวไทยด้วยนะค่ะที่ไม่สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้ รุ่น หกสิบสาม กิโลกรัมหญิงธนัญญาสมนึกพบเวโรนิก้าโคเรตชาว ยูเครน ผลปรากฏว่านักชกสาวไทยได้ผ่านรอบ แปด คน เนื่องจากนักชกยูเครนชั่งน้ำหนักไม่ผ่านตกตาชั่ง สุดท้ายรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมณัฐพงษ์ท้วมเจริญแพ้คะแนนชอดิยอจอนเมลิคูเซฟชาว อุซเบกิสถาน ศูนย์ต่อห้า ตกรอบแรก ทั้งนี้มี ยี่สิบสอง ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันประกอบด้วย อุซเบกิสถาน คาซัคสถาน จีนเวียดนาม อัฟกานิสถาน คูเวต ไต้หวัน ญี่ปุ่น มาเลเซีย กาตาร์ ยูเครน ซีเรีย กัมพูชา เติร์กเมนิสถาน ปาเลสไตน์ เนปาล ศรีลังกา มองโกเลีย ฟิลิปปินส์ คีร์กิสถาน ซาอุดีอาระเบีย และไทยเจ้าภาพ มีนักกีฬาทั้งหมด สองร้อยสิบ คนแบ่งเป็นนักกีฬาชาย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน และนักกีฬาหญิง แปดสิบเอ็ด คน อย่างไรก็ตามเงินรางวัลการแข่งขันเหรียญทอง แปดพัน เหรียญสหรัฐ ราว สามแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท เหรียญเงิน สี่พัน เหรียญสหรัฐ ราว หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน บาท และเหรียญทองแดง สองพัน เหรียญสหรัฐ ราว หกหมื่นแปดพัน บาท นักชกไทยยังเหลืออีกหลายคู่ ร่วมส่งแรงใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยไปด้วยกันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดตลอดเลย